วันนี้ครบรอบแต่งงานจ้ะ Happy Anniversary ครบ3ปี นางถามมาตั้งแต่ไกลแล้วแกนางถามว่านั่นเธอจัดเหรอ จัดโรงแรมจัดให้เซอร์ไพรส์คือการไม่เซอร์ไพรส์ต้องทำหน้าเซอร์ไพรส์หน่อย
วันนี้ผมได้จัดเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับพลอยครับเนื่องจากวันครบรอบแต่งงานนะครับปีที่3ก็หวังว่านางจะชอบกันนี่คือนางยังไม่เคยเห็นเลย
ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการ สวัสดีค่ะพลอยเอง วันนี้มาเปิดตัวฉายเดี่ยว เพราะว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์อีพ่ออีกแล้ว ใช้คำว่าอีกแล้ว เพราะว่าเพิ่งจะทำเซอร์ไพรส์ในวันเกิดเขาไปเมื่อ 2 วันที่แล้ว วันนี้ครบรอบแต่งงานจ้ะ Happy Anniversary ครบ 3 ปี ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Mövenpick อัสรารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหิน โรงแรมเขาก็จะมีการจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้ ซึ่งอีแม่เตรียมมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไร ถ้าเล็กๆไม่ใหญ่ๆแม่ชอบ เหตุผลเพราะว่าแม่ก็อยากให้พ่อเซอร์ไพรส์บ้าง แต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้ เลยทำให้เองเลยดีกว่า อีกหนึ่งอย่างที่แม่ใฝ่ฝันนั่นก็คือเคยคิดว่าอยากแต่งงานที่ริมทะเล วันนี้เราก็เลยมาริมทะเลเราก็เลยจำลอง นี่เลยค่ะ ดินเนอร์ใต้แสงเทียน นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โต๊ะแล้ว วันนี้จะเป็นเมนูคอเซตอาหารไทย เพราะอีพ่อไม่ชอบแบบขั้นตอนเยอะ เราจะนั่งกินข้าวแบบดื่มด่ำใต้แสงเทียนไป และฉันก็จ้างวงดนตรีอะคูสติกมา จองไว้เล่นทั้งหมด3เพลง 3 เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ร้องในงานแต่งงานจริงๆเลย ซึ่งงานแต่งจริงๆก็จะมีลีเดียแล้วก็แกงส้มร้องให้ตอนแบบตัดเค้กทุกอย่าง จะมีตั้งแต่แบบเพลง Perfect นะคะ แล้วก็จะมีเพลงอะไรอ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะ
If I ain't got you
If I ain't got you เห็นไหมยังจำไม่ได้เลย ประมาณนั้นอีกเพลงสุดท้ายจำไม่ได้อ่ะ เพลงตอนตัดเค้กกับตอนเดินออกมา
<laughs> อ่ะ
เอาเป็นว่ามี3เพลง
ไปค่อยไปฟังกัน
เข้าไปฟังพร้อมกันเลยค่ะนี่แม่ก็เบอร์นะ เราเตรียมไว้แล้วว่าอะคูสติกเพลงออกมาเนี่ยจะออกมาช่วงเรากำลังแบบกินของหวานเสร็จปุ๊บมีเพลงคอแบบเซอร์ไพรส์โรแมนติกแม่ก็จะมีของขวัญให้ พอมีของขวัญให้เสร็จปุ๊บเนาะจะเอาพร้อมมาถ่ายรูปร่วมกันแล้วจังหวะนั้นแหละก็จะเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่เซอร์ไพรส์ใหญ่คืออะไรติดตามดูเองดีกว่าไม่บอกบอกเลยว่าเล่นใหญ่มาก
เรามาดูกันนะว่าแผนการของพี่พลอยจะสำเร็จไหม
จะสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จก็คือเพราะอีบัว
เฮ้ย
ชอบหลุดตั้งแต่สายแล้วไปค่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย
พี่แจนเลย
นางถามมาตั้งแต่ไกลแล้วแกนางถามว่านั่นเธอจัดเหรอ เออจัดโรงแรมจัดให้เซอร์ไพรส์คือการไม่เซอร์ไพรส์ต้องทำหน้าเซอร์ไพรส์หน่อย
<laughs>
ต้องไปหวัดดีพี่บอยก่อนป่ะ
เออ
ต้องสวัสดีพี่บอยด้วยเพราะว่านี่จ้างพี่บอยมาโดยเฉพาะเลยนี่ผีมาช่วยกันเปิดคลิปแบบโรแมนติกนิดนึง
<laughs> เออ
นี่
วันนี้ผมได้จัดเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับพลอยครับเนื่องจากวันครบรอบแต่งงานนะครับปีที่3ก็หวังว่านางจะชอบกันนี่คือนางยังไม่เคยเห็นเลย
ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่นะฉันเป็นคนจัดแจงทุกอย่างจ้ะไม่เป็นไร
อีพ่อไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรทั้งนั้น
อยากได้อะไรคือเราต้องทำเอง สวยมากเลยเห็นไหมมันคือเป็นอะไรที่แม่ชอบแม่ใฝ่ฝัน
แม่อยากได้จากสามี
แม่อยากได้จากสามีแต่แม่จะรอสามีทำให้คงไม่ได้ชาตินี้
ก็เลยต้องทำเอง
ทำเองถูกต้อง
ไปชื่นชมหน่อยเดี๋ยวแสงหมดอีแม่เขามาจัดแจง
แย่งดู ตอนแรก แกล้งให้หน่อย
แสงสวยมากตอนนี้ข้างหลังเป็นสีชมพู
สวยมากถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
นี่ไง
เอาพอมาถ่ายรูปกัน
นี่ไงถ่ายรูป anniversary ปีนี้
มีตัวแสบมาหนึ่งคน
ยังไม่แสบครับ
ยังไม่แสบยังไม่แสบ
ปีหน้าเนี่ย
ดูดิดูดิต้องวิ่งเร็วแน่ๆวิ่งไล่จับไม่ทันแน่นอนอ่ะเดี๋ยว
เซอร์ไพรส์ complete ไหม
complete
โอ้เก่งอ่ะเราไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้เลยเนาะ
รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ใครบอก
เดินมาก็เห็นแล้วเนี่ย
อ๋อเดินมาก็เห็นเมื่อกี้ก็ให้เห็นตอนนั้นแหละรู้แล้วว่ายังไงก็ต้องเห็นใช่ไหมครับลูก
พร้อมดีใจไหมครับ
ใจไหมครับ
โอ้ยชอบ
ให้แบบป้ามันมีสวีทกันแป๊บหนึ่งนะ ทั้งคืนเลยไม่ใช่หรอเขาอยากได้น้องไหมครับลูกอยากได้ต้องนอนหลับยาวๆนะครับคืนนี้นะลูกนะแล้วนัดกันแล้วนะโอเคให้ไหม
เอ๊ะ
ไอ้ไฟ
ยี่ไหม
เออวันนี้วันของป้าของม้า
เขานัด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
To sing a little bit for you.
Thank you so much.
Thank you. Yeah,
Yeah.
thank you.
Okay.
Thank you.
So we have a distance.
Okay, okay.
<laughs> Yeah.
ได้ครับ
Okay, sure.
Hope you enjoy the music.
Okay, thank you.
I found love for me.
เรา
อันนี้ก็อยู่ในแผนไหม
เอออันนี้ก็อยู่ในแผน
I found girl.
เหรอ ต้องทำเป็นไม่รู้ปะ
อ้าวก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันไง
อะไร
แกรู้มาก่อนเหรอ
ไม่รู้ไง
มันจะเก่งเกินไปแล้ว
I will not
เพลงแต่งงานค่ะ
you
ดิ
this time.
ช้า
Darling, just kiss me slow. Your heart is all I
อันนี้เพลงอะไร
เพลงนี้เพลงอะไรเพลงอะไร
ก็แต่งงาน
เพลงตัดเค้กตอนตัดเค้ก
จำได้แค่ว่ามันอยู่ในงานแต่ง
เออตอนงานแต่งอ่ะซีแนมเป็นคนร้องให้ไง
เออ
เออชื่อเพลงอะไรนะ If I Ain't Got You <laughs>
อยู่ดีก็เก่งขึ้นมา
If I ain't got you.
For the power, yes. Some people live just to play the game. Some people think that a physical thing
ต้องมีของขวัญให้หมี
define what's within. And I have been there
ไหนดูหน้าดิ
before.
รู้สึกอย่างไร
My life's so full, so full.
Perfect song for a perfect couple. ขอบคุณค่ะ We're gonna do more for you. Yes.
Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings, but everything means nothing
เอามันไปคู่เหรอ
got you.
ของขวัญวันครบรอบ
ขอบคุณครับ
เย้
Another one of your favorites.
ขอบคุณครับ อ๋อนี่คือมันไซส์บีอยู่แล้ว โอเค ขอบคุณครับ
นึกว่าแต่งงานอีกรอบ
วิธีการต้องกลับตรงนี้
อ่า พี่กันซบหน่อยซบหน่อย
post wedding
<laughs>
I've done everything
ขอบคุณคร
อ่ะหอมัแก้มหอมแก้มกันหน่อยหอมแก้มกันหน่อย
บ ขอบคุณครับ
Darling, don't be afraid. I've loved you for a thousand.
ขอบคุณครับ
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์
แม่ชอบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จุกๆ
แล้วก็เซอร์ไพรส์ตัวเองนะ
เซอร์ไพรส์
จัดแกล้ง
หนึ่งเซอร์ไพรส์สองเซอร์ไพรส์สามเซอร์ไพรส์สี่
ปีที่เท่าไหร่แล้วปีนี้
ปีนี้ปีที่3 แล้วสำหรับ
3
anniversary wedding นะคะ anniversary
weddinganiversary
เออ <laughs> wedding anniversary
เขาตื่นเต้น
You like it? Try it.